ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน My Yamaha Motorcycle Day เป็นงานเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของรถจักรยานยนต์ Yamaha โดย biker ทั่วประเทศญี่ปุ่นเนี่ยได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์มารวมตัวกันที่สนามซูโก้ประเทศญี่ปุ่นแห่งนี้นะครับ ซึ่งมากันหมดเลยนะ เขาไม่ได้จำกัดรุ่นไม่ได้จำกัดแบรนด์นะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้งาน Yamaha เองนะ รวมไปถึงผู้ที่ใช้งานรถมอเตอร์ไซค์แบรนด์อื่นเนี่ยก็มาร่วมในงานนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยในงานนี้เนี่ยทาง Yamaha เขาเอาเทคโนโลยีเจ๋งๆของเขามาโชว์ในงานนี้แบบจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีระบบเกียร์อัตโนมัติ YAMT ที่เปิดตัวในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยใส่อยู่ในเจ้า Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เก้า และ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด YAMT นั่นเอง และนอกจากนี้เนี่ยยังเอารถมอเตอร์ไซค์รุ่นเจ๋งๆ มาโชว์อีกเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่ขายอยู่ในปัจจุบัน รวมไปถึงรุ่นที่เคยโด่งดังในอดีตเนี่ยก็มาโชว์ในงานนี้ด้วย และยังมีเรื่องของเทคโนโลยียุคต่อไปที่ทาง Yamaha กำลังพัฒนาอยู่นะครับเอามาโชว์ในงานนี้ด้วยเช่นเดียวกัน อีกหนึ่งไฮไลท์ครับนั่นคือตัวรถยนต์ Yamaha ใช้เครื่องยนต์แบบ วี สิบสอง ขนาด สามจุดห้า ลิตรที่บอกเลยว่าเสียงเนี่ยยังกับรถ เอฟ วัน เลยทีเดียว เอามาวิ่งโชว์ในงานนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้ดื่มด่ำบรรยากาศแห่งความเป็น biker และเทคโนโลยียานยนต์จากทาง Yamaha ครับ